ลูกป้อน forpus นะครับ เป็นไซส์เริ่มหัดแทะอาหารเป็นแล้ว
ค่ะ โอ้หัดแท้
มีสี cinnamon แล้วก็มี yellow side ครับลูกค้าที่ว่าชอบสีไม่เหมือนใครนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็จะเป็นสีออกแนว spangle เนี่ยครับ
ค่ะ
spangle ม่วง spangle ฟ้า แล้วก็มี rainbow นกโตพร้อมทำได้เลย นกโตพร้อมทำได้เลยเนี่ย ดูสังเกตที่ขอบตา ถ้าเป็นนกโตแบบมีขอบตาเนี่ย ขอบตาจะหนาก็มีความเชื่องอยู่
สวยๆเลยอ่ะ
ตัวใหญ่อ้วนเพิ่งมาเลยครับ
ค่ะ ตัวใหญ่อ้วนสวยๆสวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอซ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
เพิ่งมาเลย อันนี้ก็เป็นลูกป้อน forpus นะครับ เป็นไซส์เริ่มหัดแทะอาหารเป็นแล้ว
ค่ะ โอ้หัดแท้
ใช่แต่ว่ายังป้อนอาหารอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ป้อนอยู่วันละ3 ครั้งเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
แต่ว่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเลิกกินแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นน้องเป็นเพศเมียนะครับ
ค่ะ
เป็นสีฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็เป็นโคบอลตัวหนึ่ง
ค่ะ โอ้ยกินอะไรอ่ะมิลเลตเล็กเหรอ
millet spray ครับ
ค่ะอ๋อ <laughs>
ก็ยังเชื่องอยู่ครับ
ค่ะ
อันนี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ กินค่ะเนี่ยกำลังกินตัวละ500
ครับผม
ค่ะ
อ้วนๆเลย อันนี้จะเป็นลูกระเบิดไม่มีขอบตานะครับ
ค่ะ
น้องเป็นไซส์หัดแทะ
ค่ะ
แล้วก็ยังป้อนอยู่นะ
ค่ะ
ผมก็ยังป้อนอยู่
อ่า
เชื่องมากครับสองตัวเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ถ้าเปิดออกมาก็คือบินเกาะเลย
โอ้ ค่ะ โอ้โหแข็งแรงด้วยเนาะดู
แข็งแรงอ้วนครับ
ค่ะโอ้
ไซส์ใหญ่
ค่ะ
บางคนคิดว่าเป็น LF เป็นระเบิดยักษ์
<laughs>
ใช่แต่มันไม่ใช่
โอ้ดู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 แข็งแรงแข็งแรงขอกินขอกินไหม
ของกิน
ยังให้ป้อนอยู่เหรอ
ให้ คือป้อนไปแล้วก็ยังขออยู่ดีเพราะว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ ตัวเลยใหญ่ขนาดนี้
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นเลยนะสีเนี้ย
ก็มีมานะมีมาน้อยมันก็มีมาเรื่อยๆมาตัวสองตัวบางทีก็ไปแล้ว
อ๋อ ค่ะโอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าตัวน้องตัวสีเทาเนี่ยสี mauve
ค่ะ
อันนี้คือตัวละ600 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนน้องสีเหลืองก็700 บาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้จะใส่ห่วงขาวออกมาเล่นเดี๋ยว
อ่ากำลังฝึกเลยใช่ไหมตอนนี้ค่ะ
ใช่ ถ้าไม่เล่นช่วงนี้ก็จะไม่เชื่องแล้ว
อ่า
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูม lovebird cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านจะอยู่ที่จตุจักรค่ะ หรือสามารถสั่งทางออนไลน์ เรามีปักตะกร้าและก็แนบลิงก์ไว้ให้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้อง crimson กับน้อง blue yellow side นะครับ
ค่ะ
blue yellow side จะมี2ตัว
ค่ะ
Blue yellow side จะมี2ตัวครับ จะเป็นไซส์อายุประมาณสัก35วันถึง40วันครับ
ค่ะ
ก็ป้อนอยู่ 3-4 มื้อเหมือนเดิมครับ แล้วก็หัดแทะได้
ค่ะ
หัดแทะแค่ 5% นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีน้อง crimson อีก3ตัว แต่นั้นเป็นพี่น้องกันคอกเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ ก็ crimson เราเปิดหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ 1,900 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนน้อง blue yellow side นี่ก็เปิดอยู่ที่ตัวละ 3,800 ครับ อันนี้จะเป็นลูกป้อน green cheek ครับ
ค่ะ
ก็จะมีสี cinnamon แล้วก็มี yellow side ครับ
ค่ะ
ก็น้องตัวเล็กสุดก็จะอายุประมาณ 25 วันครับ แล้วก็ขยับมาก็จะเป็น 30 วัน 35 วัน 40 วัน
ค่ะ
ใช่ ชุดนี้ก็ป้อนอาหารอยู่ 3-4 มื้อครับ แล้วก็ให้แทะเสริมได้
ค่ะ
ก็ป้อนวันละ4ครั้งก็จะอ้วนหน่อย
ค่ะ อุ๊ยยืนเรียงนิ่งเลยตอนเนี้ย <laughs> เริ่มรู้สึกตัวแล้ว <laughs> ค่ะ
อากาศมันเย็นนะ อากาศมันเย็นหน่อย ใช่ก็อันนี้เราเปิดราคาเท่ากันครับ ตัวละ 1,200 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
เป็นไซส์ มีไซส์ประมาณเดือนครึ่งกับ2 เดือนกว่าครับ
ค่ะ อา
อันนี้ก็โตมาจากลูกป้อนนะครับ
ค่ะ
ก็มีความเชื่องอยู่
สวยๆเลยอะ
ตัวใหญ่อ้วนเพิ่งมาเลยครับ
ค่ะ ตัวใหญ่อ้วนสวยๆ
เพิ่งมาเลย
ค่ะ
ใช่
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่
สวยๆเลยอะ
เนี่ยครับถ้าป้อนดีป้อนสมบูรณ์ก็จะอ้วนใหญ่สวย
อ๋อจะตัวใหญ่อย่างงี้เลยใช่ไหมค่ะใหญ่มากเลยอะสวยด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นกก็พยายามคัดคุณภาพแบบนี้มาให้ลูกค้าครับ
ค่ะ
ถ้าแบบมอมแมมมอมแมมเราก็ไม่ได้ให้รับ
<chuckles>
ใช่ครับ
มอมแมมคือเขาเป็นอะไรอะ
บางที พ่อแม่เลี้ยงในรังไม่มีความสะอาดครับ
อ๋อ
แล้วก็บางทีมันก็มีบางทีนก cockatiel เนี่ยมันสามารถติดเชื้อง่าย ถ้าความสะอาดไม่ดีเพียงพอมันก็จะ
อืม
ท้องเสียมั่งท้องร่วงมั่งแป๊บเดียวก็ร่วงเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสะอาดมันสำคัญถ้าสะอาดเดี๋ยวดูจากขนนกดูก็รู้เลย
อ๋อ ขนนะอาเนี่ยขนสวยเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ถ้านกสะอาดดูเนี่ยเราดูก็รู้เลยว่า
ค่ะ
นกคุณภาพสวย
มาทางนี้มาเด็กๆมา
ใช่ครับ
<chuckles> เต็มกล้องไหม <laughs> ตัวก็ใหญ่อยู่ด้วยเต็มกล้องเลย <chuckles>
ใช่ครับ <laughs> ตัวใหญ่สวยอ้วนมาก ใช่ ชุดนี้ป้อนเสริมนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่
ค่ะ
ตัวละ 1,200 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้สามารถเล่นเชื่องได้เลย ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโตมาจากลูกป้อนแล้วก็กินเองได้แล้ว
อา ค่ะ
กินเองได้แล้วมีอยู่3ตัว
ค่ะ
ป้อนมีตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตัวป้อนก็ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ๆเลยเนาะสวย
ชุดนี้ ใส่ห่วงขาใส่โซ่เล่นได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับ นี้จะเป็นลูกป้อน cockatiel ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีพาสเทล3ตัวนะครับ pied pastel แล้วก็เป็น
ค่ะ อ๋อ
lutino pastel ตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น normal white face
ค่ะ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ครับ ชุดนี้
ค่ะ
กินเก่งครับ กินดีครับ
ค่ะ
อ้วนดี
อ่า
ส่วนแก้มพาสเทลก็สวยครับ
ค่ะ แก้มพระเทลสวย
ลายนี้ไม่ค่อยมีมาดิ
ค่ะ
นานๆมาที
อืม
ถ้าเป็นแก้มพาสเทลนี่เราขายอยู่ตัวละ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
ส่วน normal นี่ normal white face นี่500 บาทครับ
ค่ะ
ใช่ป้อน3 ถึง 4 มื้อเหมือนกันครับ ก็จะป้อนชุดเดียวกับพวก green cheek เนี่ยครับ
ค่ะ
ป้อนอาหารตัวเดียวกัน
อ่า
อันนี้ก็เป็นลูกป้อน sun conure ครับ เป็นลูกป้อน sun conure ไซส์อายุประมาณ 25 วันถึงประมาณไม่เกิน 30 วันนะครับ
ค่ะ โอ้
ใช่ขนหนามกำลังสวยเลยอ้วนๆนี่เพิ่งล้วงจากแม่มาครับ
ค่ะ อ่า อ๋อ <laughs>
ล้วงจากแม่มา
ค่ะ เป็นพี่น้องกัน
ใช่พี่น้องกันครับ
เขามีสองใช่ไหมพี่
มี2ตัวครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวด้วย น่าจะเป็นตัวเมียด้วย
อ๋อ
ถ้าฤดูหนาวนี่จะเป็นตัวเมียเยอะครับ ลูกนก
อ๋ออ้าวฤดูกาลก็เป็นตัวกำหนดเพศได้เหมือนกันเหรอ
กำหนดเพศได้ครับ
อ้าว
ถ้าช่วงหน้าร้อนๆเนี่ยลูกค้าซื้อไปตรวจเพศมาตัวผู้เกิดทั้งนั้น
อ่า อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวมารอดูหน้าหนาวใช่ไหม
ถ้าเป็น ใช่หน้าหนาวเมื่อ
น่าจะเจอเมียเยอะ
วันจันทร์ผมก็ส่งไปตรวจ2ตัวก็ตัวเมีย2ตัว
อ๋อ
โชคดีเลยถ้าใคร
อ่า
ใช่ช่วงนี้จะเป็นตัวเมียถ้าอากาศนะอากาศเย็นๆ
ค่ะ ทุกนกไหมหรือว่าเฉพาะพันธุ์
ก็มา 80% นะ ที่ผมดูมานะ
อ๋อ ค่ะ
80% ถ้าเป็นออกลูกช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ช่วงหน้าหนาวใช่ไหมอ๋อ
ใช่จะเป็นตัวเมียเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นตัวเมียนะ
ก็คิดว่าจะเป็นตัวเมียแต่ว่า
<laughs>
จะไปก่อนหรือว่าจะรอตรวจเพศ <laughs> ต้องรอลุ้น
ราคาเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
อันนี้เปิดร้าน 2,900 ครับ
2,900คือยังไม่ได้เช็คเพศเนาะ
ไม่ได้เช็คเพศครับ
ค่ะ
ครับจะเป็นราคาไม่เช็คเพศถ้าเช็คเพศมาถ้าเป็นตัวเมียก็
ค่ะ
3,500 ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้ก็
เพศผู้ก็ 3,300 ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกป้อนหงหยกครับ
ค่ะ สีเด่นมาเลยอ่ะอ่า
ผลิตภัณฑ์ที่บ้านครับ ผลิตภัณฑ์ที่บ้านออก
เยอะอ่ะ กี่คู่นะที่บ้านอ่ะ
ก็ทำไม่เยอะครับผมทำไว้กับเพื่อนแถวบ้านอีกก็รวมๆกันเป็นร้อยครับ
อ่า ค่ะ โอ้ ต่อไปไม่ขาดละ
ก็ไม่มีขาดนะครับถ้าลูกป้อนนกโตก็มีตลอด
ค่ะ อ่า ค่ะ
ในนี้มันจะมีฮอลแลนด์อยู่ที่ออกโทนเหลืองๆเนี่ย3ตัวเป็นฮอลแลนด์หมด
อ่า ค่ะ
อายุประมาณ25 วันประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวที่เป็นลายหยาบเขียวนี่
ค่ะ
ก็จะเป็นลูกผสมอังกฤษครับ
อ๋อ เนี่ยค่ะ ตัวโตๆเนี่ยค่ะ อ่า
ใช่
ค่ะ
จะเป็น2ชุดนะครับ
ค่ะ
เพราะล้วงแต่ตัวไซส์โตมาก่อน เป็น2ข้อ
อันนี้นี่ป้อนไหมเนี่ยหรือว่ากินแทะได้แล้ว
ป้อนครับ จริงๆก็แทะนะแต่ว่า
อ๋อ
ป้อนดีกว่าเราทำเชื่องด้วยอย่างลูกนกเราปล่อยมันกินถามว่าไซส์นี้กินเองได้ไหมมันกินเองได้นะแต่ว่า
อ่า อ่า
มันก็
อาจจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
ไม่อ้วนช้าด้วย
ค่ะ
ตัวไหนกินก็กินตัวไหนไม่กินก็ตายเลย
อ่า
เพราะว่ามัน เวลามันอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ป้อนจนกระเพาะเป็นลูกโป่งเลย
ป้อนตลอดอะนะ <laughs> ราคาเท่าไหร่กันนะคะวันนี้
ก็เป็นฮอลแลนด์ธรรมดา150 บาทครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกผส
ค่ะ
มอังกฤษเนี่ยก็ขายอยู่ตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ลูกผสมอังกฤษจะมีอยู่4ตัวแล้วก็
ค่ะ
อยู่ที่บ้านอีกมีอีกครับ
อ่า
ยังล้วงมาไม่หมดครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ จะเป็นนกวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
เป็นวัยรุ่นก็คือประมาณ 3-4 เดือนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แยกเพศออกแล้วดูตัวผู้ตัวเมียได้
ค่ะ
ก็อันนี้เราขายอยู่ที่ตัวละ120 บาทครับ จะเป็นนกวัยรุ่นนะครับจะมีให้เลือกอยู่ พอสมควร อันนี้ก็เป็นหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ เป็นชุดนกวัยรุ่นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นนกช่วงอายุประมาณ 3-4 เดือนเหมือนกันครับชุดนี้ก็ตัวละ120 บาทครับ
ค่ะ
นะครับ
มีหลายสีให้เลือกเลยนะ
มี ใช่ก็มีเยอะพอสมควรครับก็มา
ค่ะ
อยากได้สีไหนก็แคปรูปส่งมาในไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าก็โทรมาก็ได้ครับ นี่เป็น fallow นะครับ fallow ตาแดงครับ
ค่ะ
fallow ตาแดงก็จะเป็นนกช่วงอายุประมาณ 4-5 เดือนแล้วเริ่มจะโตเป็นนกใหญ่แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้เราคัดมาสวยๆไว้ อันนี้ตัวละ300 บาทครับ
ค่ะตัวละ 300
ครับผมเป็นสายตาแดง fallow ครับ
ค่ะ
หงส์หยกฮอลแลนด์ครับ
ค่ะ
เป็น พวกที่เก็บคัดสวยๆไว้ให้ครับ
ค่ะ
บางทีก็เป็นพวกสายประกวด
ตัวใหญ่
ใช่
ค่ะ
ลูกค้าบอกหลายคนแล้วว่าตัวใหญ่
อ่าตัวใหญ่
ตัวเกือบจะเท่าอังกฤษอ่ะ
ค่ะ
ใช่
สีสวยๆด้วยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็มีร่วมๆ100มาครับ
ค่ะ
คัดสีพิเศษไว้หมด
ค่ะ
อันนี้เราก็ขายอยู่ตัว500นะครับ เกรด VIP ครับ
ค่ะ
ขายทุกตัวครับถ้าราคานี้ครับ ไม่ ลูกค้าทักมาถามซื้อได้เลยขายทุกตัวครับ
<laughs>
ไม่มีการไม่ได้ขายนะ อันนี้ก็เป็นอีกกรงครับที่เราคัดสีพิเศษไปให้
ค่ะ ค่ะ
บางตัวก็ทำสายประกวดได้นะครับ
อ้าว
เป็นหัวเชื้อทำสายประกวดได้
ค่ะ
ใช่เป็นพวกสี เคลือบสีอะไรเงี้ยผมเรียกไม่ถูกนะเพราะว่านกหงส์หยกสีมันค่อนข้างจะเยอะมาก
เยอะ ค่ะ
ใช่ นี่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
ค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ตัวละ500ครับ
ค่ะ
500มีหลายกรงครับมีประมาณ4กรง5กรง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรงครับที่เราคัดเก็บไว้ให้นะลูกค้าที่ว่าชอบสีไม่เหมือนใครนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็จะเป็นสีออกแนว spangle เนี่ยครับ
ค่ะ
spangle ม่วง spangle ฟ้า แล้วก็มี rainbow fancy rainbow อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ในนั้นมีหลง TCB อยู่ตัวหนึ่ง ตัวที่เกาะกำแพงอยู่ครับ
สีขาวเหรอคะ
สีขาวหัวขาว
ค่ะ
มี TCB อยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ชุดนี้ก็ราคาเดียวกันครับตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ
ใช่ คัดสีคัดไซส์
ค่ะ
ไซส์ใหญ่กว่าหน้าร้านปกติ
อ่า
ใช่ครับ
มีมาเยอะเลยเหมือนกันเนาะ
ก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าผมก็เก็บผมชอบสีแบบนี้ผมก็เก็บขึ้นเรื่อยๆใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซากุระมีมาบ้างไหมครับ
ซากุระ ออกลูกแล้วครับที่บ้าน
<laughs>
เดี๋ยว
ค่ะ
ประมาณเดือนหน้าน่าจะเริ่มขายได้แล้วครับ
อ่า
แล้วก็ของนอกเดี๋ยวกำลังจะเข้าครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้วฟอร์พัดครับนกแก้วจิ๋ว
ค่ะ
นกแก้วจิ๋วตัวซ้ายตัวเหลืองนี่จะเป็นตัวเมียครับ
ค่ะ
ตัวขวานี่เป็นตัวผู้ครับ
<laughs> ยืนนิ่งเลย น่ารักเชียว
ตัวผู้เป็น blue turquoise ครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เราเปิดหน้าร้านอยู่คู่นี้เราเปิดหน้าร้านอยู่ที่ 1,000 บาทครับ
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นนกโตพร้อมทำได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ฝากกัน คุยดีนะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคู่ครับเป็น forpus
ค่ะ
ตัวสีขาวนี่จะเป็น dilute turquoise นะครับ ตัวเมียครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเขียวนี่จะเป็นตัวผู้ครับเป็นเขียว normal
ค่ะ
อันนี้ก็นกจับคู่แล้วครับพร้อมทำได้เลย
ค่ะ
เป็นนกโตพร้อมทำ
คู่ละเท่าไหร่นั่น
คู่นี้800 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคู่ครับเป็นนกโตพร้อมทำ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น green fallow นะครับ
ค่ะ
กับตัวเมียนี่จะเป็น
อ๋อ
blue ธรรมดาครับ
ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่800 บาทเหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคู่ครับเป็น forpus
ค่ะ
สีฟ้าด้วยกันทั้งคู่ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ อันนี้ก็เป็นนกโตพร้อมทำได้เลย
ค่ะ
อายุช่วงนก forpus เริ่มทำได้นี่ก็ประมาณ8 เดือนถึง9 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่านก forpus นี่ต้อง กินยาเร่งเชื้อกินอาหารให้มันสมบูรณ์หน่อยถึงจะมีเชื้อ
อืม
เพราะว่าเท่าที่เพาะมาก็ถ้าไม่ได้ให้กินอะไรเลยมันจะไม่ค่อยออกลูก
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ถ้าแบบว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ออกเต็มที่ก็แค่1 ถึง 2 ตัวแต่ถ้าเราใส่วิตามินใส่ยาเร่งเชื้ออะไรเงี้ย แล้วก็อาหารเสริมด้วยสมบูรณ์มันก็จะ ให้ลูกเยอะอยู่
ค่ะ
ใช่ออกลูกทั้งปีเหมือนกัน นี่ก็อีกหนึ่งคู่ครับ
ค่ะ
ตัวผู้เป็นสี dilute turquoise
ค่ะ
ตัวเมียเป็นสี mauve ครับ อันนี้คู่นกโตพร้อมทำได้เลย
ค่ะ
ถ้าสีแบบนี้คู่นี้ก็เราขายอยู่ที่900 บาทครับ ราคาแต่ละคู่จะไม่ค่อยเท่ากันนะเพราะบางตัวมันก็
ค่ะ
มาแพงกว่าราคา ที่รับอะครับมันจะมาบางตัวก็มาแพงบางตัวก็มาถูก
ค่ะ
ราคาเลยจะไม่ค่อยเท่ากัน แต่ว่าราคาเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่เริ่มต้นที่800 800 900 1,000
ค่ะ
ที่มีอยู่นะตอนนี้นะแต่ถ้าเป็นสี pied สีอะไรก็ราคาเริ่มต้น 1,200 1,500 ประมาณนี้ครับ
ต่อคู่นะ
ต่อหนึ่งคู่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดมีขอบตาครับ
ค่ะ
เป็น double yellow ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็ เปิดร้านอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทครับ
ค่ะคู่ละนะ
ใช่ครับเป็นตัวผู้ตัวเมียพร้อมทำได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ทางร้านก็สามารถจัดส่งต่างจังหวัดได้นะครับทั่วประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ค่าจัดส่งก็เริ่มต้นที่300 บาท
ค่ะ
แล้วก็ภาคใต้ก็เริ่มต้นที่700 บาท เกาะสมุย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ 1,000 บาทนะครับ
ค่ะ
เรามีบริการรถตู้รถทัวร์รถส่งไก่ครับ
ค่ะ
ส่งได้ทุกวันครับ ร้านเปิดวันพฤหัสวันศุกร์หลังเที่ยงนะครับ
ค่ะ
ถึง6 โมงเย็น แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับ แล้วก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0969251815 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ
ค่ะ หรือ FC สามารถไปกดดูที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ได้นะคะเราจะลงช่องทางติดต่อกับทางร้านไว้ให้นะคะ
ได้ครับ อันนี้ก็เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ด แบบมีขอบตานะครับ
ค่ะ
เป็นสี ม่วงหัวดำนะครับ ม่วงหัวดำด้วยกันทั้งคู่ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับเป็นนกโตพร้อมทำได้เลย นกโตพร้อมทำได้เลยเนี่ยดูสังเกตที่ขอบตาถ้าเป็นนกโตแบบมีขอบตาเนี่ยขอบตาจะหนา
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกนกขอบตามันจะบางๆหน่อยครับ อันนี้คู่นี้เราเปิดอยู่ที่หน้าร้านอยู่คู่ละ 1,500 บาทครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เลิฟเบิร์ดจะไม่ค่อยมีของหน่อย
อ่า
ราคาก็ขยับขึ้นเกือบทุกตัว
ค่ะ
ใช่ครับ ทางร้านก็รับซื้อนะครับ เลิฟเบิร์ดมีขอบตาไม่ขอบตารับซื้อไม่จำกัดครับ
ค่ะ
ใช่ครับราคาเริ่มต้นตัวละ300 บาทครับรับซื้อ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเลิฟเบิร์ดมีขอบตา
ค่ะ
มีขอบตาอันนี้ตัวผู้กับตัวเมียครับ อันนี้ก็เป็นสีตัวขวานี่ก็จะเป็นสี opaline หัวครอบแดงครอบส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ อันนี้คู่กันผู้เมีย คู่จะสีวันนี้คู่ละ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นหนึ่งคู่ครับก็จะเป็นสี pied แล้วก็เป็นสีโคบอลหัวดำ
ค่ะ
อันนี้คู่กันเหมือนกันตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้ก็คู่ละ 1,000 บาทเหมือนกันครับ พร้อมทำได้เลย
ค่ะ พร้อมทำนี่อายุเท่าไหร่นะ
เลิฟเบิร์ดพร้อมทำก็ประมาณ9 เดือน 10 เดือนครับ
ค่ะ
เราต้องปล่อยให้นกมันโครงสร้างใหญ่ก่อน
อ่า
มันถึงจะพร้อมที่จะทำได้ถ้านก
ค่ะ
ยังโครงสร้างเล็กๆตัวเล็กๆอยู่เขาก็ยังไม่พร้อมทำเราก็จะเลี้ยงนานหน่อย
ค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าพร้อมทำเนี่ยเราเลี้ยงเต็มที่เลยเดือน2 เดือนเนี่ยก็ได้ลูกแล้วครับ
ค่ะ
ลูกค้าซื้อผมไป2 อาทิตย์ขึ้นผสมพันธุ์เข้ารังแล้ว เพราะว่าเราจับนกที่เป็นนกอายุให้
<laughs> อ่า
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ด ไม่มีขอบตาครับเป็นนกวัยรุ่น
ค่ะ อ่าวัยรุ่น
ใช่สียังไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะ
สียังไม่เต็มดี ใช่ครับ สีไม่เต็มนี่ก็อายุประมาณ4 เดือนครับ 3 ถึง
ค่ะ
4 เดือนครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ขายอยู่ที่หน้าร้านตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ
ตัวละ500 บาท อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรงครับเป็นเลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตาครับ
ค่ะอ๋อไม่มีขอบตา
ใช่อันนี้ก็จะมีนกโตมีนกวัยรุ่นรวมๆกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสีเขียวธรรมดามีหน้ากากมีนกหัวครอบแต่ว่าสียังไม่เต็มนะครับ
อ่า ค่ะ เดี๋ยวถ้าเต็มก็จะสวยกว่านี้อะนะ
ถ้าเต็มก็หัวก็จะแดงสีชัดเจนกว่านี้ครับ
ค่ะ
อันนี้เราขายอยู่ตัวละ500 บาทครับ
ค่ะ
ตัวละ500 บาทมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ อันนี้ก็เป็นนกกระจอกชวาครับ นกกระจอกชวานี้จะเป็นนกวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สียังถอดไม่หมด ก็จะนกช่วงอายุประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่งประมาณ3 เดือนครับประมาณนี้
ค่ะ
ถ้านกสีเต็มแล้วมันจะสีชัดเจนกว่านี้ อันนี้ก็จะมีสี ในกรงนี้มีสี normal มีสีขาวมีสีด่างแล้วก็มีโอวัลตินครับ
มีครบไหมคะวันนี้
ขาดสีเทาครับ
ค่ะสีเทาเนาะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เราก็ขายอยู่ที่ สีดำเนี่ยตัวละ150 บาท
ค่ะ
ถ้าสีโอวัลตินสีขาวสีด่างก็ตัวละ180ครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดนะ
มีครับช่วงนี้พยายามจะรับเข้าเยอะๆหน่อย
ค่ะ
ว่าไม่มันโตไม่ทันหรอกครับเราก็ต้องมาเลี้ยงรอไว้ก่อน
<laughs> อ่า
ใช่
อันนี้สียังไม่เต็มเลยอะนะ
สีไม่เต็มครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็เพศถ้าสีแบบนี้ อายุประมาณนี้ยังดูเพศยังไม่ค่อยออกนะครับ
อ๋อ
ก็ซื้อต้องวัดดวงหน่อย
ค่ะ
ใช่
ดูออกประมาณอายุเท่าไหร่อ่ะ
นกโตอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
นกโตมันจะสีตรงปากมันจะชัด
ค่ะ
ปากเล็กปากใหญ่สีเข้มสีอ่อนมันจะชัดแต่ถ้าเด็กๆเนี่ยดูไม่ออกเลย
ค่ะ
มันจะชมพูเท่ากันหมดเลย อันนี้เป็นนก zebra finch ครับ
ค่ะ
zebra finch อันนี้จะเป็นนกโตแล้วครับ นกโตกรงรวม
ค่ะ มีหลายสีนะ
ใช่ ก็มีสีธรรมดา มีแก้มแดงเอ้ยแก้มส้มแก้มดำครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสีขาวสีด่าง อันนี้ก็สีธรรมดาเนี่ยสีดำเนี่ยเราขายอยู่ตัว150
ค่ะ
ถ้าสีขาวสีด่างก็ตัว200ครับ
มีเข้ามาตลอดไหมคะ
ช่วงนี้มีมาบ่อยครับช่วงนี้มีมาเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
ก็มาเรื่อยๆลูกค้าก็ ซื้อทุกอาทิตย์เหมือนกันครับ
ค่ะ
ออกลูกง่ายครับออกลูกคล่อง3ตัว4ตัวครับ
ค่ะ
ใช่ ใส่กรงเล็กๆก็ออกลูกแล้วนะไม่ต้องกรงใหญ่ อันนี้ก็เป็นนกฟินช์7สีครับ เป็นฟินช์7สีเหลือน้อยครับเหลืออยู่แค่3ตัว
ค่ะ วันนี้เหลือน้อย
<laughs> ตัวผู้นี้ตัวผู้ทั้งคู่ครับ
ค่ะ
มีหน้าแดงกับมีอกม่วง สีจะเข้มนะครับตัวผู้ตัวเมียจะสีอ่อน
เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกไหมคะเนี่ย
ก็ ต้องรอเสาร์อาทิตย์ครับบางทีก็
ค่ะ
มีมามีช่วงนี้มาไม่เยอะครับ
อ่า
เพราะอากาศมันเย็นก็ ลูก
กว่า จะ
นกมันยังถ่ายขนไม่หมดอะครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้
ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเขาจะถ่ายขนผัดขนเร็วใช่ไหม
เร็วครับใช่ครับ
สีก็จะออกเร็ว
ใช่ครับ
แต่พอหน้าหนาวเนี่ยก็ช้า
หน้าหนาวก็คือนกมันจะนอนกลมอย่างเดียวไม่ทำอะไร
<laughs>
นอนอย่างเดียวครับ
ค่ะ อากาศดี
ใช่ก็เหมือนคนนะครับนอนคุมโปงอย่างเดียวครับ
<laughs>
ดู Netflix
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ใช่ สีเหลืองนี่ตัวละ600ครับ
ค่ะ
สีเหลืองตัวละ600ครับ
ค่ะ
ใช่
สีเขียวแล้วคะ
สีเขียวตอนนี้หน้าร้าน400ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นคู่นกพร้อมทำได้เลยครับ เป็นสี green cheek yellow side ครับ
ค่ะ
คู่นี้เขาเริ่มถอนขน เอาไปลองรังแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ เริ่มแล้วใช่ไหมมีอาการอยากเข้ารังแล้วเหรอลูกฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวเมียครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาจะถอนขนหน้าอกเนี่ยไปลองรังไปปูรัง
อ๋อ
เพื่อจะ เริ่มผสมพันธุ์เริ่มไข่
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นนกโตพร้อมทำใช่ก็อันนี้เราเปิดหน้าร้านอยู่คู่ละ
ค่ะ
4,000 บาทครับ
ค่ะ
มีใบตรวจเพศให้ด้วย แต่ว่าถ้าอาทิตย์นี้ยังไม่ไปก็น่าจะเก็บเข้าบ้านแล้วครับ
อ๋อเพราะอาการเริ่มอยาก
เพราะว่ามันจะไข่แล้วครับ
เข้ารังละค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคู่ครับเป็น green cheek
ค่ะ
เป็นสี cinnamon ตัวเมียตัวผู้เป็น yellow side ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกโตพร้อมทำเหมือนกัน อันนี้ก็คู่นี้ราคา 4,000 บาทมีใบตรวจเพศให้ด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่พอๆกันไหมกับคู่
พร้อมทำคู่นี้ก็ มันมากันคนละที่แต่ว่า
อ๋อ
จากที่ดู ลูกค้าบอกมาก็ตอนนี้น่าจะอายุประมาณปี2เดือนประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เพราะตัวค่อนข้างจะใหญ่ไม่เหมือนนกวัยรุ่น อันนี้เป็น ringneck ครับ
ค่ะ
เป็นสีเขียว ตัวนี้เป็นลูกหลุด ลูกเขาเรียกลูก split นะครับ ลูก split เหลือง
ค่ะ อ๋อ
เกิดจากพ่อเป็นสีเขียวแม่เป็นสีเหลือง
ค่ะ
ลูกออกมาก็ได้สีเขียวมาก็จะเท่ากับเป็น split
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ เพศผู้ นี่เริ่มเป็นหนุ่มแล้ววงแหวน
อ๋อเริ่มหนุ่ม
ที่คอยังขึ้นไม่เต็มคอดีนะครับ
ค่ะ
นี่ก็โตมาจากลูกป้อนเหมือนกัน ยังมีความเชื่อง
ค่ะ
มันก็มีความเชื่องอยู่ครับ
ค่ะ
นี้เราเปิดหน้าร้านอยู่ที่ 2,500 ครับ 2,500 บาท ตัวผู้เพศผู้ อันนี้เป็นน้อง ringneck ครับ เป็นเพศเมีย
ค่ะ
เป็นเพศเมียนี่ก็โตมาจากลูกป้อนเหมือนกัน มีความเชื่องอยู่
ค่ะ
ก็เรียกมาหาก็ลงมาเล่นที่มือได้
อ๋อ ยังเชื่องอยู่
ใช่ครับ เป็นเพศเมีย
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณ2 ขวบครับ พร้อมทำได้เลย
ค่ะ
จริงๆน้องก็มีความอยากที่จะผสมพันธุ์แล้วนะแต่เรายังไม่มีตัวผู้ที่มันพร้อม
อืม ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เราเปิดในร้านอยู่ที่ตัวละ 6,500 ครับ
ค่ะ 6,500
ใช่ครับ เนี่ยครับตาเขาจะวบแวบวบแวบตาเหลืองเยอะ
ค่ะ อา อา
นี่ฮะ นี่เล่นกล้องหน่อย เล่นกล้องหน่อยลูกแล้ว ยังมีความเชื่องอยู่ครับ
<laughs> อา
เป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
เป็นสีแก้มพาสเทลนะครับ
ค่ะ
เป็นแก้มพาสเทลด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
อันนี้นกเพิ่งมาครับ เรายังไม่ได้จับเช็คเพศให้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะ
ค่ะ
ใช่
ราคาเท่าไรนะคะ
แก้มน้องพาสเทลนี่ตัวละ 1,200 บาทครับ
ค่ะ